สวัสดีจ้า สาวเชอมาแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเชอสิไปขอสูตรยายพานทองนะคะ สูตรที่เลาขายนมสดค่ะ เลาขายมาเป็นสิบสิบปีเนาะค่ะ ว่ามีอิหยังแหน่เนาะค่ะ ไปรับชมกันค่ะ สูตรของยายพานทองนะคะ มีแค่สี่อย่างนะคะ น้ำ อ่า นมสด อ่า แล้วก็นมข้น แล้วก็อีกหนึ่งก็คือใจค่ะ ใจล้วนล้วนเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปบ่หลายบ่ยากค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรลับเฉพาะของเลาเนาะค่ะ บางคนเขาเจ้าบ่มาบอกเดะ เรา อันนี้หนูก็ไปขอเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ที่เลาเฮ็ดขายมาสิบปีแล้วเนาะค่ะเนาะ คันคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ